สวัสดีกันนะครับทุกคนวันนี้ช่อง MOPO Game ก็วันนี้ผมจะเข้าแบบนี้แบบหมู่บ้านที่ผมเออ ที่ที่ผมเจออะ ตอนผมเกิด ก็ผมคิดว่าผมอะจะ ทำอะไรดี ก็ ทุกคน เดี๋ยวนะครับทุกคน โอเคก็ เอา เอาลงหมู่บ้าน โอเคอยู่นี่หมู่บ้าน โอเค ก็ ก็นี่คือแบบหมู่บ้านที่ผมแบบ เออใช่หมู่บ้าน นี่คือแบบหมู่บ้านนี้คือล้างมากนะทุกคนที่ผมอุตส่าห์ทำ และผมก็คือ ผมก็บอกว่า ผมอยากให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าทุกคนไม่ ไม่กดไลค์กดแชร์คือผมจะ มาบอกอะไรเป็นคลิป ก็ผมจะเออ คิดไม่ออกอ่ะขอจบกันแค่นี้ก็พอ บ๊ายบาย